วันนี้เราจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะในเรื่องการใส่ชุดบางคนมือใหม่ก็อาจจะใส่ชุดยากหน่อย ถ้าคนมือเก่าที่ขี่บ่อยๆ แล้วก็จะ สวมชุดได้ง่าย ทีนี้ถ้าเกิดมือใหม่ที่ได้ชุดมาแล้วก็รู้สึกแบบเข้าใส่ชุดแล้ว ยากหรือเข้า เวลาใส่นะครับ ก็จะใส่ยากหน่อยนึง สิ่งสำคัญสุดคือเรื่องของ inner นะฮะเวลาเรามีมี inner นะครับ เพื่อเวลาสวมใส่มันจะได้ลื่นขึ้นนะครับ อันนี้เวลาที่เราหลังหลังจากที่เราใส่ชุดเรียบร้อยนะฮะด้านท่อนล่างแล้วนะครับแล้วใส่รองเท้าอะไรเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ช่วงที่จะเข้ายากก็คือช่วงที่การสวมใส่ ทีนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเราใส่อย่างนี้ไปครึ่งนึงก่อนทั้งสองฝั่งนะครับนะฮะทั้งสองฝั่งนะ นะครับแล้วหลังเราหลังจากนั้นเราก็ก้มย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็บิดเอวแล้วก็บิดไหล่ไปมาครับให้ให้ชุดได้สวมง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจะบิดซ้ายก่อนขวาก่อนได้หมดครับนะฮะดูนะครับ นะฮะงานนี้เข้าได้แล้วนี่ก็เข้ามาได้ อันนี้ก็จะง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็รูด รูดซิป สิ่งที่สำคัญนะฮะตัวนี้นะครับ หลังจากเรารูดซิปแล้วสิ่งสำคัญคือตัวนี้ นะฮะตัวเนี้ย นะเป็นตัวที่ safe นะครับ safe ยังไง เวลาที่เกิดอุบัติเหตุในสนาม หรือหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรา อันนี้อยู่นะ สมมุติเราไม่ได้ติดตัวนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าบางคนเนี่ยชอบขี่แล้วก็ชอบ รูดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเพื่อความสบาย แต่พอละอุบัติเหตุอุบัติเหตุกระแทกมา ตัวเสื้อนะครับ จะหลุดได้นะเนี่ยเสื้อสามารถที่จะหลุดได้ แล้วสิ่งที่อันตรายกับ ตัวเราก็คือพอเสื้อหลุดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไร safety แล้วนะฉะนั้นเวลาเราใส่ชุดนะครับ สุด ล็อกแล้วก็ล็อก นะครับ โอเคนะครับ